สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องอุ้มบุญแฟมิลี่ก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้กับน้องอุ้มบุญด้วยนะคะ วันนี้มาหาน้องสาวค่ะ ศึกเริ่มสีสงบแน่แล้วพ่ออูดได้จับแยก อยู่ไผอยู่มั่นแล้วค่ะนี่ สาวขี้ดื้อ สวัสดีค่ะ สาวอุ้มบุญมาหาสาวขี้ดื้อค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาว ถึงน้องซักยันไว้หลายหลาย ไล่แล้วค่ะนี่ <laughs>
ไอ้ที่ยาพาพานบอกกับพี่น้อง บอกแบบ ใครอะต้องมาบาลีบอกเลย
มาเล่นกับน้องนาโน่ค่ะนี่ สาวนาโน่ สาวขี้ดื้อ เห็นพ่ออูดเข้าไปทางในบ่ดื้อแล้วค่ะนี่ เกรงใจพ่ออูดบ่ ว่าพ่ออุ้มบุญมาคุ้ม พี่ก็อยากเป็นมิตรอยู่ค่ะ แต่ว่าน้องบ่ค่อยอยากเป็นมิตร <laughs> พี่ก็ทักทายอย่างสวยงาม สาวเรียบร้อยค่ะ มาเจอน้องขี้ดื้อมาแล้วถอยหลังมาแล้วนั่น <laughs> หนามาบ่ได้แต่ว่าถอยหลังมาค่ะนี่ อุ้มบุญกับบ่กล้าสู่น้องค่ะ
ลงมาเลยครับลงครับ ลงขยันได้นี่ ฉันเป็นบ้ามือ ฮะ เดี๋ยวอะไรนะ ได้หน่อยได้หน่อยเร็ว ไปเร็ว
<laughs> อุ้มบุญบ่อยากอยู่แล้วอยากออกแล้วอยากกลับแล้ว
ทางท่องเที่ยว ครับ ด้วย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ
เฮ้ย
เวลาเราทำกินอะไรเยอะเราวิ่งเยอะ
มาหาน้องค่ะมาหาน้อง สิไปใสฮะ บ่อยากอยู่และติ สิไปใสสิไปใส <laughs>
อยู่ห้องข้างไล่ให้เนาะ อยู่อยู่
น้องสักไล่ให้ สาวขี้ดื้อพุ่นพุ่น
อืม ไปกินจักเหยียบ
ทาเขาบ่ยางขึ้นยางลงทาเขาติ
ไปทางกระทะโล เต้นเต้นเต้นมานี่มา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 เต้นมามา มา มาลงมา มาเลย
<laughs> อยากกลับบ้านแล้วค่ะ เฟี้ยขางอยู่นี่
มา
อยากกลับบ้านแล้ว
เอาเต้นไปบ่ อายุโยอากุยมาเร็วอาเต้นเต้นเต้นอายุ
บ่คือดอก เจ้าบ่แม่นเจ้าของเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวก็เป็นเจ้าของ
หืมสิซื้อเอาติ
ของมูก็เป็นของมูตัว
สิซื้อเอาติจังสิเป็นเจ้าของเพิ่น
อืมเพิ่นซื้อให้ เต้นเต้นเต้น เดี๋ยวเต้นหรอก อ่า วันนี้ไหม
นี่ค่ะ ลูกสาว สาวอุ้ม
เต้าหน่อยจะบอกยากนี่ว่า
สาวอุ้มบุญค่ะ อยากกลับบ้านแล้ว อยากกลับบ้านแล้ว
ว่าใส่น้อย
<laughs> นู่นค่ะ พี่บัวรับแขกอยู่ด้านนู้นค่ะ พี่บัวรับแขกอยู่ด้านนู้นค่ะ นู่นค่ะ พี่บัวรับแขกอยู่ด้านนู้น
โลมากินเร็วเร็วเร็ว โอ้เก่งเลยผมเป็นตี เอาจ้าหน่อยจ้าเสียงเร็วขอเสียงหน่อย
ท่ายางเขาติหรือท่าอยู่ซื่อๆเขานี่ย่างลุกไปลุกมานี่
ครับปกติ
โอ้ท่าปกติ ย่างแล้วก็ถอยนี่ท่าปกติติ
เออตามปกติ
อ่า แม่ข่ายก็บ่เคยเห็นตอนเพิ่นผูกไว้ ออกเด้ออุ้มบุญหลบดากเขาเด้อนั่น เขาสิตำเอาได้
อ๋อรถไฟจะถอยแห้งไหล มันถอดทุลัดเลย
ย่างไปแล้วบ่กลับเนาะ
เออ
โอ้ย่างไปแล้วก็กลับบ่แม่นย่างไปแล้วบ่ไปแต่ละ
ตอนลงมาไปไหน รถไฟฮ่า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 
<laughs>
เยี่ยมเออ
เบิ่งคิ้วเขาว่าคิ้วเขา <laughs> หน้าสองหลังสี่ <laughs> เอา อ่ะถอย เอาเดินต่อ ปุ่นขาหลังมาอีก โอ้ย เจ้าย่างบ่ฮอดจักเทียดอกถ้าเจ้าย่างแล้วถอยจังสี่เจ้าบ่เดินหน้าจักเทีย
บ่ฮอดสุรินทร์
ฮอดแตะสุรินทร์ติ
บ่ฮอดสุรินทร์นำ ฮอดแต่เมืองลิง
<laughs> ฮอดแตะเมืองลิง
อืมฮอดแต่เมืองลิง
โอ้ยหนอ
สร้างก็คือลิงนี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีให้กับช่องเล็กๆของอุ้มบุญ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้
มามามา
อ
กินแล้วบ่
ไม่ใช่ข้างจองมันหยอกผม
บุญบุญบุญ
บุญมักผู้ชายตัวเฟียดี
มันเป็นอย่างน้องผู้ชายมันเป็นอย่างผู้ชาย
<laughs>
แต่ของไงให้มัก โอ้โอ้นั่น จำได้ บุญ รู้สึกหนักเลย
มักเฟียค่ะ อุ้มบุญ ถ้าเห็นผู้ชายแล้วเฟียดีโพดเพิ่นนี่ ถ้าแม่ยิ่งจากเป็นเรื่องอยู่
จับนมนะจับนมนะ
เมื่อไหร่จะมีน้องกับเขา ฮะ
จับนมนะ จับนมแก้ม
หนานี่โอ้แม่คักเลยเว้ย
แม่ก็คักเลย
คุณโป้กูมีอย่างน้อยเลย
มีพอเลย
โอ้ย
โอ้เจอ
ข่อยสิบ่วินติถ้าเจ้าย่างอยู่จังซี่
เออ ยิงอ่ะยิงอ่ะยิงยิง
เอาถอยแล้วเดินหน้าอุ้มบุญถอยแล้วเดินหน้าคือเขาว่าเอา
จะเห็นแต่สั้นเอา
<laughs> นั่น
อันนั้นไม่กินเลย ใส่ยางมันด้วย ใส่ยางหน้าไปเลย เราโอ้ใส่ยาง เปิดเอาเลยเปิดกล้องอยู่
กินบ่ อืมสายยางหลุดแล้วบ่จังเด้อ เอากินวะ บ่อยากสนว่าบ่แม่นกินมาแตะบ้านนะกินมาแตะบ้านแล้วบ่อยากดอก ถ้าอยากถือเอาแล้วปานนี้
เอ๊ะตะกร้าอยู่ข้างหลังผมเนี่ย เดี๋ยวผมกินเอง
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องอุ้มบุญแฟมิลี่กซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
แต่พ่อใหญ่หมึกทำแม่เขียว